ผีย่าหม้อนึ่ง เรื่องราวเร้นลับแห่งล้านนา เมื่อนานมาแล้วนะครับ ในดินแดนล้านนาเนี่ยจะมีหญิงชรานามว่าย่าคำล่า นางเป็นที่รักของชาวบ้าน เพราะด้วยฝีมือการทำอาหารที่หาตัวจับยากนะครับ โดยเฉพาะข้าวนึ่งของย่าที่หอมกรุ่นและอ่อนนุ่มเป็นพิเศษ เคล็ดลับของย่าไม่ได้อยู่ที่พันธุ์ข้าวชั้นดี แต่คือหม้อนึ่งดินเผาโบราณคู่ใจที่ย่ารักและถนอมยิ่งกว่าสมบัติใดๆ ทว่าความสุขมักอยู่ไม่นานนะครับ หมู่บ้านได้เกิดโรคร้ายแรงขึ้น เกิดโรคระบาด ผู้คนล้มตาย ย่าคำล่าเองก็สูญเสียหลานไปจนหมดสิ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากโรคระบาดครั้งนี้ เลยทำให้ย่าเหลือเพียงตัวคนเดียวในบ้าน ทุกเช้าย่าจะนึ่งข้าวสวยร้อนๆ จัดใส่สำรับอย่างดี นั่งรอเผื่อว่าลูกหลานที่จากไปจะกลับมากินข้าวด้วยกัน แต่ก็มีเพียงความว่างเปล่า ในคืนจันทร์ดับคืนหนึ่งพายุโหมกระหน่ำรุนแรงราวกับฟ้าจะถล่ม ย่าคำล่าซึ่งป่วยหนักด้วยโรคระบาด รู้ตัวแล้วว่าคงจะไม่รอดพ้นคืนนี้ไปได้แน่ๆ ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ย่าคำล่าคลานไปยังมุมครัว กอดหม้อนึ่งดินเผาใบนั้นไว้แนบอกพร้อมอธิษฐานด้วยจิตสุดท้ายอันแรงกล้าว่า หากแม้นชาตินี้ข้าต้องจากโลกนี้ไป ขอให้ดวงวิญญาณของข้าจงสถิตอยู่ในหม้อนึ่งใบนี้ เพื่อช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองคนดี และถ้าหากผู้ใดคิดร้ายต่อคนในหมู่บ้าน ขอให้มันผู้นั้นจงได้ลิ้มรสความทุกข์ทรมานอย่างที่ข้าได้เจอ สิ้นคำอธิษฐานนะครับ ลมหายใจของย่าคำล่าก็หมดลง เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านที่ไม่เห็นย่าคำล่าออกมาจากบ้านจึงพากันไปดู และได้พบร่างอันไร้วิญญาณของย่านอนสงบนิ่ง โดยที่อ้อมแขนยังคงกอดหม้อนึ่งใบโปรดไว้แน่น ชาวบ้านต่างโศกเศร้าและได้จัดพิธีให้อย่างสมเกียรติ แต่เรื่องราวกลับไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หลายปีผ่านไป หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่แล้วก็เกิดเหตุประหลาดขึ้น ข้าวของในหมู่บ้านเริ่มหายไปอย่างไร้ร่องรอย สัตว์เลี้ยงล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ และที่น่ากลัวที่สุด คือมีคนป่วยเป็นโรคประหลาด ร่างกายซูบผอม ราวกับถูกสูบเอาวิญญาณไป ชาวบ้านต่างหวาดกลัว เชื่อว่าเป็นฝีมือของปอบหรือผีร้ายที่ออกอาละวาดในยามที่สิ้นหวังที่สุด หญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านซึ่งมีจิตสัมผัสพิเศษ ได้ฝันเห็นย่าคำล่ามาเข้าฝัน ย่าบอกให้นำเอาหม้อนึ่งดินเผาของย่าออกมาทำพิธีเสี่ยงทาย เพื่อค้นหาตัวการของเรื่องร้ายๆทั้งหมด คืนนั้น พิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้เริ่มต้นขึ้น